สวัสดีค่ะ ตอนเช้า
สวัสดีค่ะ Idag idag
แม่ตายไปโรงเรียนจะเอาลูกไปนำจ้ะพี่น้อง
till bussen till mamma skolan igen.
โอ้ย เพราะว่าลูกก็ยังบ่ทันได้ค่อยสำบายดีปานใดเนาะจ้ะเอาลูกไปนำมื้อนี้ เอา เดี๋ยวเด้อจ้ะ โอ้ย
Hej tandförsen.
ถนนมันลื่นพี่น้องคะไปยากหิมะกำลังตกพร้อมนี่ ตกเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ ตกมาเรื่อยๆตลอดหนาว ถนนมันลื่นได้แบบนี้ ไอ้ยะสอ มิสนา
Varför det stannar?
อืม โรงเรียนละพี่น้องเอ้ย ขึ้นเนินก่อนบัดนี้
Jag ska gå där.
Här ska vi gå. <clears throat>
Oj.
Oj.
Vad är den där, mamma?
Ekorre.
Nej.
Igelkott.
Nej, den där.
Ja.
Ja.
เอา ไปแล้วจ้ะแม่วินได้ของขวัญจาก ครูแม่ตายแม่วินกับลีน่า เป็นแบบนั้นกล่องพี่น้อง <laughs> ได้กล่องเอ่อสี <laughs> ครูแม่ตายบอกว่ามันจะให้ของขวัญลูกเธอเด้อว่าซั่น ฉันก็เลยบอกว่าจ้า โอเคค่ะพี่น้องได้ค่อยเจอกันไปแล้วจ้า คอยเบิ่งรถเมล์มาจากโมง อร่อยไหมลูก กินข้าวนำกันจ้า
Så bra. Så bra. Så bra. Yeah. Vad gör du, Abi?
หืม
Där.
อร่อยไหมลูก
Mm.
Är gott?
Mm, ja. Och vad är där?
เดี๋ยวสิสวัสดีครับผู้ชมยัง
Var det gott? สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมยัง อืม
Mm.
Mm.
ถนนมันลื่นพี่น้อง ไปโรงเรียนกับแม่เอาตุ๊กตาหน่อยไปนำ ว่าสิเข้าเรียนได้ ก็สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย มาไปเรียนเบิดมื้อล่ะกับแม่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย ขึ้นเนินก่อนพี่น้อง ซื้อ อาหารไทยให้ลูกนำ มากินน้อย ขึ้นเนินก่อนพี่น้องโอ้ย พู้นน่ะตั้งแต่อยู่ข้างใต้พู้นน่ะ เพิ่นขึ้นมาตลอดทางพี่น้องพร้อมมาลูกแล้ว คนเก่งคนเก่ง เอาลมจ่อย ไปลูกไป ตื้อดื้อดึนดื้อดึนตึนตื้อดื้อดึนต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 ื้อดื้อดื้อดึนตึนตึนตื้อดึนดึนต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 ึน ไม่หยังอ่ะที่นี่สิยกหิมะโอ้ยลูก
Pappa vi har fått den för mamma skolan.
สวัสดี
ให้แม่เข้ามาก่อนลูก ว่าสิกินน้ำซ่าที่น้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
Mamma, du kan ställa den här. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน
Vi har fått den för mamma.
จะเอาอันใดก่อน Nej, din vatten. Vatten.
Får jag ta?
Alldeles strax. Ska vi mamma berättaก่อน
Mm.
Vad mamma har köpt อะไร
Och vi måste rita klitorna.
ปฏิทินจ้ะ เป็นยังสีเนาะจ้ะ
P,
Och vi har... Kan vi få
R, G,
den?
P,
Vänta, vänta, vänta. Jag har lagt den där.
R,
Ja.
Vi, jag kan ta den där.
Orange och
Mm.
vi har en
Pappa och
bearnaisesås.
Bearnaisesås, ja. ซอสเหลืองแมนวินชอบ ในกล่องนี่ก็จะมีสามถุงแล้วจ้ะ
Och vi har
แต่เขาต้องผสมเอง Och sen har vi vad här då?
chicken nugget.
Nej, kycklingvingar. ปีกไก่จ้ะปีกจะปีกไก่หนึ่งกิโล Där.
Jag kan hålla.
Vad är det?
Mjölk!
Mjölk. นมค่ะ
Och vi har Marcus Virke.
Det är fisk. ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง
Och vi har en broccoli.
บรอกโคลี บรอกโคลี Och, och det sista.
Morot.
Oj,
Jag,
morot.
jag vill ha...
แครอท
Måste en morotsjuice.
Morot. Aha.
Ja.
Okej, då lägger jag den här. นี่ค่ะ
Får vi byta?
ซื้อมาซ้ำนี่แล้วก็จะได้เก็บของเคลียร์ของ โอ้ย så เก็บของเรียบร้อยแล้ว อุ้ยปฏิทินเดี๋ยวจะไปห้อย ปีใหม่สองพันยี่สิบสี่เนาะจ้ะสองพันยี่สิบสี่ Så ใคร อยากจะพูดอะไรแบบนี้
Jag kan, jag kan inte.
Melvin vill prata eller Nina vill prata. Nina först.
Jag vill.
Jag kan säga den här. ไม่จะไม่ไตไปเอ่อร้านอาหารไทยมาเนาะจ้ะไปกินร้านอาหารไทยกับลูกเอ่อแล้วบัดที่นี่ก็เลยซื้อเอ่อกับข้าวมาบ้านพร้อมจ้ะนี่ว่าเด็กน้อยก็อยากกินปอเปี๊ยะแล้วก็มีนักเก็ตไก่ค่ะ สั่งคนละชุด อันนี้สั่งกลับสั่งกลับบ้านจ้า ส่วนกินก็กินอยู่อยู่ร้านเนาะจ้ะเนาะสามคนนี่ อันนี้ก็เก็บไว้เพื่อเขาจะกินยามมื้อแลงหรือว่าจะกินพรุ่งนี้ก็กินได้เนาะจ้ะเนาะนี่ก็สั่งเป็นเซตให้เด็กน้อยเนาะนี่ อันนี้คือเอ่อเอ่อเขาเอ่อทอดให้สดแล้วจ้ะโอเค Så Ah, vad är det här då? Kan Nina och Melvin berätta?
Ja. Klitor.
Kritor.
แล้วมาจากไหน Kritor?
Det, det är från mamma lärare.
Mm. Var är det från, Nina?
För mam
Mamma skolan.
mamma teacher.
Mamma teacher. อ๋อ
Mamma skolan.
ไอ้ใต้เอาลูกไปโรงเรียนนั่นเนาะจ้ะแล้วก็เอ่อ ครูแม่ตายบอกว่าฉันอยากจะให้ของขวัญเธอแล้วก็จักหน่อยเฮาก็จบแล้วเนาะจังซี่น่ะว่าอาทิตย์หน้าแม่ตายก็จบเรียนแล้วบัดทีนี้หนูก็เลยเอางานไปส่งครูเนาะจะเอาการบงการบ้านเอ่อ uppgifter อิหยังซี้เนาะจะไปส่งครูแล้วบัดทีนี้ก็ ครูก็เลยให้ฉันจะให้ดินสอชอล์กให้ให้ลูกคุณนี่แบบใหม่เลยเด้อจ้ะ เนี่ย ที่ยังบ่ทันได้ใส่ ครูให้ลูกแม่ตาย
Ska vi pröva den?
นี่จ้ะ นี่จะมีหลายสี
Blå.
จังซี่เนาะจ้ะ
Jag kan hålla i.
Jag kan hålla i den. Hålla i den också.
Men jag, men jag vill hålla i pink
Se.
อืม
bara.
ครูบอกว่า อันนี้ฉันให้อันอันเธอ กับลูก ให้ลูกเธอทั้งสองคนว่าซั่นเอาสิมากินวาดรูป นี้
Jag vill rita.
นี่แหละ นี่เนาะจ้ะ ครูก็บอกว่า อันนี้ฉันให้ให้เธอกับลูกเธอ เป็นของขวัญลูกเธอนั่นล่ะ แล้วให้เธอพาลูกเธอเขียน อันนั้นอันนี้ แต่แบบว่า โอ้ยสิให้เด็กน้อยเฮ็ดหยังครูเอ้ย ก็เลยบอกว่า ขอบคุณครูหลายๆ ขอบคุณคุณครู Vad säger ni till teacher, till mamma teacher เหรอลูก
Tack så mycket.
Tack, tack så mycket.
ขอบคุณมากๆค่ะ ไปเข้าห้องเรียนแม่วินบอกว่า เอิ้นเอิ้นบอกให้เอิ้นครูแม่ตายเอิ้น Varsågod och sitt du sa till en mamma teacher ใช่ไหม
Ja.
อ๋อบอกว่า du sa varsågod och sitt <laughs> แม่วินบอกครูแม่ตายนั่งแล้วก็เลยไปเอ่อไปชี้อยู่เป็นอัน karta เป็น map เนาะจ้ะเอิ่มอันนี้คือประเทศนั่นคือประเทศนี่แล้วก็ถามครูแม่ตายว่า อันนี้ประเทศหยังแม่ตายเลยบอกว่าลูกอันอันนี้ครูแม่ตายครูครูแม่ได้ว่าซั่นครูบอกว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นให้ลูกคุณถามฉันโลดจังซี่เนาะกับก็ขอบคุณคุณครูเนาะจ้ะเพิ่นก็ใจดีเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะ Så vad vill ni säga? ลูกอยากเว้า แล้ว
Jag vill rita.
Vill du rita?
Jag vill leka.
คนหนึ่งอยากวาดรูปคนหนึ่งอยากกันเล่นว่าซั่น Åkte vi buss idag?
Mm.
Mm.
Ja. Och jag drar mamma väskan.
Mamma väskan? อะไร mamma väskan?
Dra mamma väskan.
Ja, du drog i mamma väskan. Ja, det gjorde jag. Lina ดึงกระเป๋าแม่ว่าซั่นอ๋อ Och du då, Melvin? Tyckte det var roligt i mammaskolan?
Ja.
Mm. Nej.
Det finns. Titta. Den står heter Varsågod.
Ja.
Ta, ta en bok.
Ta
Eller flera.
Mm. <laughs> Så vi säger hej då ท่านผู้ชมบ๊ายบาย
Hej då!
ขอบคุณมากๆค่ะ
Hej då!
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้า เมื่อยมื้อนี้เบิดมื้อพี่น้อง โอเคค่ะ บ๊ายบาย